สวัสดีจ้า Hello，大家好，今日嚟整呢個早餐，早餐俾大家睇，呢個係印度薄餅啊。อันนี้ก็จะเป็นแผ่นโรตีนะคะ วันนี้เราจะมาทำอบโรตี แล้วก็มีหมูหยองนะคะ 呢個係豬肉鬆㗎，呢個豬肉鬆啊。我哋要焗咗佢嘅啊，我哋包嗰啲等咗佢軟身啲先啊，เรารอให้มันอ่อนตัวลงก่อนนะคะ เรารอให้มันนิ่มซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไส้จ้ะ แล้วก็เตรียมไว้ ไข่แดง แล้วก็มีนมนะคะ แล้วเราจะมาทาหน้าจ้ะ 呢個係蛋黃同埋奶啊，要嚟搽嘅吓，包好要嚟搽㗎啦，睇軟身未？開始軟身㗎啦，可以放嗰啲豬肉鬆鬆落去。เราจะใส่หมูหยองเข้าไปนะคะ เราใส่หมูหยองเข้าไปจ้ะ เป็นอาหารเช้าที่ง่ายๆ นะคะ ใส่หมูหยองเข้าไปจ้ะ 落豬肉鬆落去，跟住就包啦，跟住就包啦吓。等到佢軟身之後先包嘅啊！เรารอให้แผ่น <coughs> โรตีมันนิ่มก่อนแล้วถึงจะห่อได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่นิ่มเท่าไหร่นะคะ แผ่นโรตีเรายังไม่นิ่มเท่าไหร่ ก็จะห่อ ห่อแล้วก็ม้วนๆ จ้ะ ม้วนๆ นะคะ ม้วนๆ อย่างนี้นะคะ พอม้วนเสร็จแล้วทีนี้เราก็เอาส้อม ส้อมนี้บี้ 咁啊捲起晒咧，跟住就用啲叉咧壓一壓佢側邊啊，แล้วก็ช่วงตรงด้านข้างเราก็ใช้ส้อมนะคะ บี้ๆ นะคะ บี้ๆ นะคะ มันจะได้ไม่แตกออกมาจ้ะ ทีนี้ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นอาหารเช้าง่ายๆ จ้ะ ทำต่ออีกหนึ่งชิ้นนะคะ จะทำแค่สองชิ้นแค่นั้นนะ ทำพอกินนะคะ ใส่หมูหยองเข้าไป ทีนี้เราก็มาพับ มาพับ พอพับได้ที่แล้วทีนี้เอาช้อนบี้บี้ด้านข้าง มันจะได้ไม่แตกออกมาจ้ะ โอเค ทีนี้ก็ใส่ถาดเตรียมที่จะเอาไปอบแล้วนะคะ ทีนี้ พอเราทำอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็จะมาทาหน้านะคะ 咁啊，搽啲蛋同埋啲奶落去，แล้วก็จะทานะคะ ทาเลยจ้ะ ทีนี้เราจะไปอบ 跟住攞去焗焗爐嚇，攞去焗。แต่ทีนี้เราจะไปอบ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า พระเจ้าเราอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ อบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้า 焗咗之後咧就咁樣樣噶嚇。เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ 咁我整啊切俾大家睇下啦嚇。เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ ร้อนมากเลยจ้ะ 切出嚟就咁樣樣嘅嚇。做早餐啦，ทำเป็นอาหารเช้านะคะ ทำเป็นอาหารเช้าจ้ะ ชิ้นนี้ร้อนมากเลยค่ะ ทำให้ดูชิ้นหนึ่งพอนะคะ 咁啊，整一塊俾大家睇住先啦，因為咧好熱啊，等多一陣先。เสร็จเรียบร้อยแล้วตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โรตีไส้หมูหยองจ้า เป็นอาหารเช้าหรืออาหารว่างก็ได้นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。